ผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะ อยู่กันในช่องร้านสื่อสาร วันนี้ผมก็จะมาทำของกินจากของเหลือใช้ นะ ก็เป็น อันนี้เลย นี่ อันนี้เป็นของพ่อผม นะ เราก็จะใส่ ล็อกประตู ขอออก โอเค ออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเอา ดู โค้ก แป๊บหนึ่ง โอเคผมก็ได้แล้ว เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาแช่ในนี้ตรงนั้น โอเค โอเค แช่แล้ว เดี๋ยวไปรอ โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แกะก่อน
ไม่ใช่ ไม่ต้องทำ
เชื่อม
ถ้ามันไม่ได้แก้ก็คือไอจีหนูก็ไม่ได้ทำ
ออกมาแกะแรงไปหน่อย
ปลา ใช่ ปลาทองฟ็อกคอร์ด
อืม อร่อย
ไม่หนูไม่จำไม่เอาเขา
ถ้าคุณผู้ชมได้สังเกตไหม
รีวิวหลังเมษาไอ้หลังสงกรานต์อ่ะ
มันไม่ได้มีแค่ตรงเนี้ย แต่มันมีข้างๆด้วย
ก็คือทำ เดือนเนี้ยหนูทำแต่ไม่ถึง100 ชั่วโมง แล้วหนูน่าจะทำ หนูทำอยู่ประมาณ สัปดาห์กว่า 60แล้วก็ไป หนักที่ตอนเอพิวมาก เพราะว่าเอพิวน่าจะอยู่ประมาณทั้งเดือน โฟกัสที่ตอน หนูว่าทำทั้งสองตัว อ๋อเออถ้าอย่างนั้นมันก็ต้อง แต่อันนั้นมันทำฟรีไปอ่ะ นอตไพลิน
อร่อยมากมาก
ใช่
โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์
แต่ว่านั่นแหละตอนที่ทำที่
แชร์ Subscribe บ๊ายบาย
ไอ